ซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทย เดินหน้าสร้างความเชื่อมั่นต่อลูกค้าชาวไทยอย่างต่อเนื่อง จัดแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้าซูซูกิ Swift จองและซื้อรถ รับฟรีค่าบำรุงรักษารถรวมค่าแรงระยะเวลานาน เจ็ด ปี ฟรีรับประกันคุณภาพรถยนต์ เจ็ด ปี ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน เจ็ด ปี พร้อมผ่อนเริ่มต้นนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน คุณวัลลภ ตีฤกษ์งาม รองประธานกรรมการบริหาร บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า หลังจากที่ซูซูกิได้ประกาศแผนงานดำเนินธุรกิจในประเทศไทย แสดงออกถึงความมุ่งมั่นในการเสริมความแข็งแกร่งด้านงานบริการ ด้วยแคมเปญ SUZUKI WORRY FREE โปรแกรมดีโดนใจ มอบความมั่นใจให้คุณ ซึ่งจะเป็นการยกระดับงานบริการในทุกด้าน โดยเน้นย้ำถึงการดูแลลูกค้าด้วยความจริงใจ มอบคุณภาพของงานบริการที่ดีที่สุด ตอบแทนความไว้วางใจที่ลูกค้าชาวไทย มอบให้เสมอมา และเพื่อเป็นการตอกย้ำ และแสดงถึงความจริงใจในการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย จึงขอมอบแคมเปญพิเศษ SUZUKI WORRY FREE โปรแกรมดีโดนใจ มอบความมั่นใจให้คุณ ให้ลูกค้าสามารถเลือกรับข้อเสนอสุดคุ้ม ผ่อนง่าย จ่ายสบายมากกว่าที่เคย เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด